หายโกรธจริงๆดูดวงตารู้สึกอ่อนโยนลงมาแล้วก็อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเนี่ยจะให้มากินอีกก็คงไม่กินหรอก ก็ สบายใจ พระดาบสก็มาห่มครองอย่างดีทีเดียวชุดนักบวช แล้วก็เรียกทั้งสองคนเข้ามา บอกเธอทั้งสองมาตรงนี้ มาทำความเข้าใจก่อนเรื่องความเป็นจริงของชีวิต เรามาศึกษากันว่าครุฑมีวิธีจับนาคกันอย่างไร มันเหมือนเหยี่ยวเฉี่ยวงูไหม หรือทำยังไง ครุฑนี่จับนาคอย่างไรเนี่ยเพราะครุฑก็เหมือนเหยี่ยว นาคก็เหมือนงูเนี่ย ทีนี้ นาคนี่อยู่ในน้ำ เพราะนั้นเวลาครุฑจะจับครุฑก็จะต้องมีวิธีทำให้น้ำเนี่ยมันแหวกออก โดยใช้ปีกเนี่ยกระพือน้ำเนี่ยให้แยกออก ครุฑตัวใหญ่เนี่ยปีก แข็งแรงกระพือจนกระทั่งน้ำแยกออก แล้วก็จะจับนาคตัวเล็กกินก่อน เดี๋ยวเพิ่งไปกินตัวใหญ่ก่อนนะ กินกันเอาแรงก่อน จะกินตัวเล็กก่อนเพราะตัวเล็กมันจะหนีไม่ทัน จับกินเป็นอาหารก่อน แล้วก็จะค่อยๆจับตัวโตขึ้นมาเรื่อยๆโดยจับนาคทางด้านหัวเนี่ย มันฉกไม่ได้เนี่ยคว้าคอก่อนเลย ปั๊บ จับได้ นี่จับในสภาพคล้ายๆอย่างนี้ มับ นี่ แล้วก็บีบบีบบีบ บีบบีบบีบไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจ็บปวด ทำให้วิญญาณนาคเดินทางออกจากร่างกาย ปลดปล่อยวิญญาณไป ทีนี้นาคพอเจองั้นเข้าเนี่ย ก็ มาหารือกันสิ เรานี่มันโดนกินบ่อยๆเดี๋ยวจะสูญพันธุ์หมด ไม่ได้เราจะต้องมาหาวิธีการป้องกันตัวเนี่ยแต่เราก็ไม่มีฤทธิ์อะไรจะไปสู้กับ ครุฑได้หรอก เราหาวิธีการก็หารือกัน ปรึกษาหารือกันว่าเอ๊ะเราจะเอากันยังไงดี ในที่สุดก็คิดได้ ว่าต้องเอาอย่างนี้ แต่ทดลองครั้งแรกนั้นไม่ได้ผล ครุฑกินได้เหมือนกันเหมือนเดิม มาวิจัยแล้วก็มาพัฒนาเรื่อยในสุด หาวิธีออกได้โดยกลืนก้อนหินเข้าไปในท้อง เพื่อเพิ่มน้ำหนักตัว เอาละตอนนี้ กลืนก้อนหิน พอกลืนเข้ามาแล้วคราวนี้ไม่กลัวแล้วสิ มาเลยว่ายน้ำมากันเลย ปกติว่ายน้ำหนีนี่ว่ายน้ำหาครุฑ ครุฑก็เอ๊ะวันนี้สบายดีไม่ต้องตามล่า นาค มาหาเราอย่างนี้มันง่าย ครุฑก็โผล่ไปเลยเนี่ย จับมับ ปรากฏว่ายกไม่ขึ้น ไอ้น้ำหนักหินที่อยู่ในท้องนาคมันถ่วงเอาไว้เนี่ย พอถ่วงไว้ก็บินไม่ขึ้นดิ พอบินไม่ขึ้น นาคก็ได้จังหวะนั้นเอาหางขนดหางรัดล่างครุฑ นี่ เห็นไหม นาคเนี่ยจะต้องมีดวงปัญญายาวทีเดียวตามลำตัว สมองต้องยาวทีเดียว น้ำที่กระจายออกไปจึงไหลย้อนกลับมาท่วมครุฑตาย พอครุฑกระพือไม่ได้แล้วนี่มัดแล้วเนี่ย ก็ถ่วงลงไปในน้ำเลย ปรากฏว่าครั้นี้ครุฑตาย ตายเป็นจำนวนมาก นี่ ดึงถ่วงไปแล้ว ผัดกันคนละที ครุฑก็มาปลึกกันมั่งโอ้ ถ้าคือเราตายบ่อยเนี่ยสูญพันธุ์ครุฑอีกเหมือนกัน เอ๊ะเราจะทำกันยังไงดีนะหาลือกันเนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ครุฑไม่ได้รู้นะทำไมไอ้นาควันนี้ทำไมมันหนัก ผิดปกติ ก็ชักเอ๊ะไม่เคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้นี่ ที่จมดิ่งลงไปในน้ำขนาดนั้นเลย ในที่สุดก็ ไปสืบดูปฏิบัติการลับ ติดตามดูว่านาคไปไหน ก็พบว่า อ๋อนาคเนี่ย เขาเคารพอาจารย์อยู่คนหนึ่ง เป็นมนุษย์ เป็นนักบวช ชีเปลือยคำว่าชีนี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะ ชีเปลือย ผู้ชาย มีอาจารย์เนี่ยเป็นชีเปลือย เราจะต้องไปถามอาจารย์ของ นาคดูนักบวชชีเปลือยนี่ว่า ทำไมนาคเนี่ย น้ำหนักมันมากกว่าปกติเหลือเกินเนี่ยเราสงสัย นี่เห็นไหม ไปถามอาจารย์แล้ว วันหนึ่งพญาครุฑจึงเข้าไปหา ชีเปลือยอาจารย์ของพญานาค คือไม่ได้นุ่งผ้าอะไรทั้งหมดเลยคล้ายๆไม่ติดยึดอะไรเลย เรียกว่า ไม่ติดยึดดูแล้วเหมือนหมดกิเลส แม้แต่เสื้อผ้าอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็ ไปทำการอุปถากรับใช้ เพื่อให้ พระอาจารย์ชีเปลือยเนี่ยพึงพอใจ แล้วก็พอใจจริงๆคือจับจุดอ่อนได้ จับเส้นอาจารย์ชีเปลือยได้ พอถูกเส้นก็ถูกใจทีเดียว พอถูกใจก็คุยไปเล่าถึงความเดือดร้อนเวลาเป็นนวด พระอาจารย์ชีเปลือย พวกกับผมเนี่ยมันเดือดร้อนจังเลยเนี่ย อาจารย์ชีเปลือยก็ถามมันเป็นไงเหรอวันนี้เนี่ยหน้าตามันถึงเป็นอย่างนี้ บอกหมู่ญาติเดือดร้อนครับ เรื่องเป็นไงล่ะเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ นาคเนี่ยเป็นอาหารของพวกกับผมเนี่ย แต่ว่าแต่ก่อนเราจับได้สะดวก แต่ทีนี้มันแปลกทำไมนาคเนี่ยมันหนักกว่าเดิม ก็ยังสงสัย มันไปทำอะไรมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน ปรากฏว่า พอจับแล้วน้ำหนักมันถ่วงให้พวกกับผมเนี่ย จมลงไปในน้ำตายไปเยอะเลย ไม่ทราบว่านาคมีความลับอะไร จึงจับยากเหลือเกิน ขอพระคุณเจ้าเนี่ย ได้โปรด หาข้อมูลเหล่านี้ มาบอกพวกกับผมหน่อยเถิด นี่ไปอ้อนๆอาจารย์ชีเปลือยละ แล้วก็ชื่นชมบอกไม่มีใครในโลกนี้แหละมองแล้วได้พบสามเนี่ยมีแต่อาจารย์ชีเปลือยเท่านั้นแหละ ที่จะแนะนำพวกกับผมได้ อ่ะ ถ้าไม่ขัดคอยอตะบันก็ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เชียร์ก็ไปเรื่อยๆ ชอบอยู่แล้วนี่ ก็รับคำเลย บอกไม่ต้องห่วงเอาเดี๋ยวนาคมาหาเราเดี๋ยวเราจะถามความลับให้ วันต่อมา พญานาคมาหาอาจารย์ชีเปลือย ด้วยความเคารพ คุยกันเรื่องอื่นไปสารทุกข์สุขดิบเสร็จอาจารย์ชีเปลือยก็ถามบอก ก็ได้ข่าวว่า เดี๋ยวนี้พวกครุฑเนี่ย จับพวกเธอ ทำอะไรพวกเธอไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย มันเป็นยังไงนะถึงจับพวกเธอไม่ได้เนี่ย ซึ่งมันผิดปกตินะ นาคบอกโอ้ ถามข้ออื่นแต่ข้อนี้จะถามเลย มันเป็นความลับ สุดยอดเลยของพวกกับผม ถ้าขืนบอกไปแล้วก็ความ ร่วงรู้ไปถึงหูครุฑเข้าแล้วก็ จะนำความตายมาสู่พวกญาติของกระผม ชีเปลือยก็บอกว่า จะไปคิดอย่างนั้นเลย เราจะไปบอกคนอื่นอย่างนั้นได้อย่างไรล่ะเราไม่บอกใครหรอก ไอ้ที่เราถามเพราะเราอยากจะรู้ มันเป็นความรู้ส่วนตัวเท่านั้นนะบอกมาเถอะ รับรองเลย ด้วยศักดิ์ศรีของชีเปลือย เธอดูเธอเรายังไม่เอาอะไรเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเธอก็เห็นอยู่แล้วบอกเรามาเถอะนี่เห็นไหม โอ้ท่านครับผมยัง บอกไม่ได้หรอก กราบลาเลย กลับที่พักเลย แต่ว่ารุ่งขึ้นมาใหม่เพราะคิดถึงอาจารย์ มาก็เจอคำถามเดิมอีกแล้วล่ะ บอกหน่อย บอกหน่อยเถอะ ชีเปลือยถามอีก นาคก็บอก งั้นผมกลับละกราบลากลับไปอีกไม่บอก ไม่ยอมบอก แต่ก็มาหาอาจารย์อีก อาจารย์ชีเปลือยก็ถามนาคอีกว่า นี่เธอวันนี้ครั้งที่3แล้วนะ ทำไมไม่บอกเรา กลัวเราจะไปบอกคนอื่นหรือไง เนี่ยถามเลยเนี่ยอาจารย์ ทีนี้มันก็มีจุดอ่อนระหว่างศิษย์กับอาจารย์พออาจารย์ถามอย่างนี้ก็เกรงใจ คืออย่างนี้ท่านครับ ถ้าผมบอกแล้วก็มันก็จะเป็นเหตุจะนำความตายมาสู่หมู่ญาติ ที่ไม่บอกก็เพราะ เกรงว่าท่านจะไปบอกคนอื่นจริงๆนั่นแหละ กลัวเกินไอ้บอกใครบอกช้างบอกม้าก็ไม่ว่าอะไรหรอกวัวบอกครุฑเท่านั้นแหละ บอกเทวดงเทวดาแล้วก็บอกไปเถอะ ชีเปลือยก็ยังบอกเอานะเราจะไม่บอกใคร บอกเรามาเถอะ รับรองท่านปลอดภัยแน่นอนเราอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยอยากจะรู้ข้อมูลนี้เนี่ย นาคก็กล่าวว่าท่านครับ ท่านต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่บอกใครเป็นอันขาด